เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเขียดคุณไม่แก่แขกคุณไม่เกิดทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม DODO Channel TV แล้วตอนนี้ผมก็นอนอยู่ข้างๆน้องผมเลย กูเลี่ยมตาวะดิว ก็ดิวชอบเปิดเพลงมาขาดอ่ะจนพี่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
เออขอโทษ
โอ้ โอเค วันนี้ผมจะมา ดูคอมเมนต์ที่ผมชอบนะครับ ตลอดที่ผมลงคลิปมาเนี่ย มีคอมเมนต์ไหนบ้างที่ผมชอบ คือผมจะไล่จากอันล่าสุดลงมาเลยนะ คือนี่เลย ขอให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ UID 1664542910 จะเอาไปซื้อชุดใส่ครับ <laughs> ผมดูคลิปมานานไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณครับ ขอให้พี่แข็งแรงตลอดไปทั้งปีนะครับ ID ผม 2205982325ที่บอกอะไรไปวันดิว
มันดังอยู่เหรอ โอเค
ผมอยากได้เพราะอยากได้คาตานาสักอัน ผมไม่เคยเติมพันเลย แทบจะไม่มีเงินเติมเลย เห็นคนอื่นถือผมก็อยากถือบ้าง FC มากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูทุกคลิปครับ ติดตาม 3-4 เดือนแล้วครับ โอ้โหอยู่กันไปนานๆนะครับ นี่ผมชอบพี่มากเลยอันนี้ก็ ติดตามกดไลค์แล้วนะพี่ชาย ขอใจหน่อย ผมก็ต้องกดใจให้อยู่แล้ว FC ครับFC ครับพี่ รักพี่ รักช่องนี้ด้วย ขอบคุณครับ รัก FC เหมือนกันนะครับ แล้วก็รักผู้ชมทุกท่าน อ้าว FC ครับทำไฟล์แบบนี้บ่อยๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะทำแจกทุกครั้งเลยนะครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตมาผมจะทำแจกนะครับ แล้วก็ FC <laughs> ถึงภาษาต่อมาผมจะดูไม่ออกก็เถอะนะ แต่ผมก็ชอบ
เธอ
FC ครับ ดูทุกคลิปเลยครับ ว้าว ขอบคุณครับ สู้ๆครับทำต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะดังเองมัน ครับผม สู้ตายอยู่แล้วครับ
ไม่หรอก
ขอบคุณครับ <laughs> ครับผม
มาดิมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
หายแหลกเลย ขอบคุณครับพี่ชาย
เออ
ครับผม ขอบคุณครับ <laughs> คืออันที่ขอบคุณเนี่ยผมชอบอยู่แล้วนะ จริง พี่ stream หน่อยครับ แจ๋วว่ามีคนอยากให้ผม stream ด้วย <laughs> นี่ ขอบคุณครับ สู้ๆครับ อันนี้นี่เหมือนเขาจะลบความคิดเห็นออกไปนะ แต่ถึงลบไม่ลบก็ช่างแต่ผมก็ชอบนะ ติดตามแล้วนะ สู้ๆนะพี่ แล้วก็ พี่คือไอดอลผม โอเค ขอบคุณครับ ไม่รู้ว่าเขาคอมเมนต์ผิดหรือเปล่า ถึงได้ลบหรือไม่ก็ ไม่รู้สิ หายไปนานมาก <laughs> แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมชอบนั่นก็คือการตอบกลับของผมด้วย <laughs> ขอโทษครับ แล้วก็ขอโทษล่วงหน้าด้วย เพราะอีกเดี๋ยว ผมก็จะหายไปอีก แบ <laughs> ก็จริงเหรอครับ เพราะว่าปกติแล้วก็ผมลงคลิปไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์หนึ่งลงไป 2-3 คลิปปุ๊บผมก็จะหายไปเลยใช่ไหม หายไปแล้วนี้รอ Free Fire อัปเดตปุ๊บแล้วค่อยมาหาอีกแบบว่าค่อยมาแจกอีก <laughs> สามารถติดต่อพี่ได้ทางไหนไหมครับ เผื่อผมงงทำไม ทำไม่เป็น ผมอยากจะสอบถามพี่ครับ อันนี้นี่ผมนับถือน้องเขาจริงๆเลยนะครับ นี่ พี่ครับแมปไมค์ครับ อัปเดตเสร็จวันไหนเหรอครับ คือแบบ ผมนับถือจริงๆ แล้วก็ขอขอบคุณที่อยู่กับผมมานานนะครับ ตั้งแต่ที่ผมแจกแมปไมค์ครับ ขอขอบคุณจริงๆเลยครับ ที่ยังห่วงอยู่ด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะพัฒนาแมปไมค์ครับต่อๆไปนะครับ แล้วไม่แน่ครับมือถือผมแรงพอ ผมจะ stream แล้วก็เปิดแบบเล่นออนไลน์เลยนะครับ ในออมเลตนะ <laughs> โอเค ขอให้ถึง 1,000 sub เร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ HBD ครับผม Happy Birthday ครับผม โอเค อ๋อ ตอนนี้ก็คอมเมนต์อันตอนวันเกิดผมแน่นอนเลยครับนี่ Happy Birthday ครับผม ขอให้มีผู้ติดตามถึง 1,000 คนเร็วนะครับ ลงคลิปบ่อยๆ ผู้ติดตามขึ้นแน่นอน ผมเคยทำแต่ปิดช่องไปแล้ว เพราะท้อครับ <laughs> ครับผม ตอนนี้สงสัยความอวยพรคำอวยพรจะเป็นจริงแล้วนะครับ คือ ผมว่า ปีนี้ภายในปีนี้นะ ถึง 1,000 แน่นอนครับ <laughs> แต่ชั่วโมงการรับชมนี่ <laughs> ไม่ถึงครึ่ง สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณครับผม <laughs> เล่นด้วยกันอีกนะครับ อันนี้อยู่ชอบนะ <laughs> สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับผม Happy Birthday ครับ ขอให้มีผู้ติดตาม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและมีผู้ติดตาม ถึง 1,000 คนภายในปี 65 ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ปีนี้ปี 65 แล้วใช่ไหมดิว ใช่ไหมดิว ก็สงสัยว่าปีนี้นี่แหละครับจะถึง 1,000 จริงๆ <laughs> ผมว่าน่าจะไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ละมั้ง ถึง 1,000 คนอ่ะ อันนี้ผมคาดไว้นะ ผมเพิ่ง <laughs> มาเจอคลิปครับ ผมเข้าใจครับ ฝีมือพี่ไม่ได้กาก แต่มือถือกากแหลกเกิน <laughs> จริงครับ <laughs> ตอบได้ครับ จริงครับ <laughs> เชื่อตอนนั้นมือถือผมลื่นกว่านี้นี่ ผมงัดหัวโดนบ่อยอยู่นะ 400 ซับไวๆนะครับ สู้ๆ ขอบคุณครับ ก็หมดกับคอมเมนต์ทั้งหมดที่ผมเลื่อนหาดูแล้วนะ ผมชอบ คือสองคนหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับไล่ ถอยหลังมายังไงไม่รู้แบบ ผู้ติดตามมันเยอะกว่า 400 แล้วอะไรแบบนี้คือ ต้องเข้าใจนะครับ ผมอาจจะคอมเมนต์ล่าสุดแล้วค่อยลงมาข้างล่างนะครับ คือแบบผมจะไล่ลงไปนะ แบบไม่ได้จะไล่ข้างล่างขึ้นบน <laughs> โอเคใส่ ผมอยากไหน ใคร คอมเมนต์ใครอยู่ในคลิปนี้บ้าง ช่วยมาคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ <laughs> ผมว่าคอมเมนต์ที่ขึ้นเยอะสุดในนี้ก็น่าจะเป็น คุณ LUX เนี่ยครับ LUX LUX นี่ ก็น่าจะขึ้นบ่อยที่สุดแล้วนะ ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมอ่านไปเฉยๆเลย แล้วก็ ถ้าช่วงไหนผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ <laughs> บางทีผมอาจจะเก็บไว้แล้วมาทำคลิปแบบนี้ก็ได้นะ แบบ อาทิตย์หนึ่งแล้วแบบมา อ่านคอมเมนต์ตอบแบบเนี้ย แล้วก็ใครที่ดูมาจนจบถึงตอนเนี้ย ขอขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าใครคอมเมนต์ใครอยู่ในนี้พี่ <laughs> บอกด้วยนะ เอาละ ขอคลิปนี้ลงไปแล้วสำหรับคนที่รอคลิปใหม่ครับนะ คุณอะไรนะ ชื่อใครวะ <laughs> คุณช่างเถอะ ผมอ่านไม่ออกอ่ะ คนที่ขอแมป Minecraft มานะครับ คลิปนี้ลงไปแล้ว แล้ววันนี้ อีกสักพักหนึ่ง หลังจากที่คลิปนี้ลง น่าจะอีกสัก 2-3 นาที คลิป Minecraft ก็จะลงนะครับ เพราะว่าผมจะอัพติดต่อกันตามกันไปเลย โอเคครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็คอมเมนต์ใครอยู่ในคลิป อย่าลืมคอมเมนต์ไว้บอกใต้คลิปด้วยนะครับ
นี่
We'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.